ในคลิปนี้เรามาพูดกันถึงเรื่องของสาววอลเลย์บอลหญิงไทยเจนใหม่ในปี 2022 ซึ่งหลังจากที่หมดยุครุ่น7เซียน หลังจากที่พวกเขาประกาศลาออกจากทีมชาติอย่างเป็นทางการแล้ว ทำให้แฟนๆวอลเลย์บอลหญิงไทยต่างเป็นห่วงกัน กับผลงานในระดับโลกที่แน่นอนว่า รุ่นน้องเจนใหม่หลายคนเพิ่งก้าวขึ้นมาสู่ทีมชาติชุดใหญ่ และรุ่นที่เคยอยู่กับรุ่นพี่ พวกเขาไม่เคยขาดพี่เหล่าเซียนในการแข่งขัน มันจึงเป็นที่จับตามองของทั้งแฟนวอลเลย์บอลไทยและทั่วโลก แต่สิ่งที่ปรากฏขึ้นในศึกเนชั่นลีกที่ผ่านมา พวกเขาเหล่าเจนใหม่ทำผลงานออกมาได้อย่างน่าทึ่ง และเป็นผลงานที่ดีที่สุดในการแข่งขันรายการ VNL ทั้งที่ขาดบอลเร็วตัวเก่งอย่างแนนทัดดาวนึกแจ้ง ตั้งแต่ช่วงแรกๆ และจากบทสัมภาษณ์จากสื่อกีฬาหนึ่ง กับมือเซตระดับโลกซาร่า นุศรา ต้อมคำ หลังจากรุ่นพี่เหล่าเซียนได้ออกจากทีมชาติไปแล้ว โดยซาร่าบอกว่า แฟนวอลเลย์บอลไทยหลายคนบอกว่า ชุด7เซียน เป็นชุดที่ดีที่สุดสำหรับวอลเลย์บอลหญิงไทย แต่เราบอกแล้วตั้งแต่ช่วงแรกว่า เด็กๆในเจเนอเรชั่นต่อไป พวกเขาจะเก่งกว่าพวกเราอีกขั้น ซึ่งไม่ค่อยมีใครเชื่อ เหมือนคิดว่า เราก็คงอยากอวยรุ่นน้องอะไรแบบนั้น แต่สิ่งที่เรารู้ ในฐานะที่เห็นรุ่นน้องมาโดยตลอด คือเด็กพวกนี้มีความสามารถสูงมาก โดยรายการต่อไปคือชิงแชมป์โลก สาววอลเลย์บอลไทยตอนนี้ได้แนนทัดดาวนึกแจ้งกลับมา แต่ยังต้องรอเช็คความฟิตอีกที แต่ขอให้กลับมาแข็งแรงเหมือนเดิมนะครับ จะได้ออกศึกช่วยกันในชิงแชมป์โลกนี้ และเพื่อที่จะทำผลงานให้ดีที่สุด ก็ขอเป็นกำลังใจช่วยสาวไทยกับศึกใหญ่ครั้งนี้ให้ผ่านไปได้ด้วยดีครับ